อันนี้ใช่ไหมครับที่เราจะตั้งเป็นสร้างเป็น stadium นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
บริเวณนี้แหละ ซึ่งมีพื้นที่ เฉพาะตรงนี้ 48 ไร่
ครับ
48 ไร่
แนวรั้วถึงต้นมะพร้าวไหมครับ หรือเลยไปอีก
เลย ต้นมะพร้าวไปคลอง
ครับ
เลยไปอีก 2-3 วาไอ้2 เมตร 3เมตร
อ๋อ ครับอ๋อ เป็นคลองใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นคลองระบายน้ำ
ครับ อ๋อครับ
เนี่ยนะคลอง
ครับครับ
คันดินตรงนั้น
ครับ
อันนี้ของเรามันต่ำลงทางนี้นะ ใช่ไหม
ก็คือจะไล่เสริมหมดเลยครับ ให้เสมอต่ำเลย
ยา ความคิด พลังกาย พลังทุนทรัพย์เนี่ยมันเป็นโครงการ ที่จะก้าวไปสู่ ความสำเร็จไม่ได้
ครับ มีความคิดอย่างเดียวก็ไม่สำเร็จพลังกายพลังใจก็สำคัญแล้วก็พลังทรัพย์
จากนี่สิ
ครับ
แนวนี้มันจะตรงดิ่งไปนู่นเลย
อ๋อครับ
ไป ไปไกลไปไกล ไปถึงเสาไฟฟ้า
ครับ โอ้แสดงว่าเราก็ลุกเข้ามาได้เยอะเลยนะครับนี่ เหมือนกับ
โอ้โหพี่
ครับ
เป็นบุญที่ พระเจ้าตากสินได้เมตตาให้ผม
ครับครับ
แสดงให้นายกมวยตรงนี้ก็จะทิ้ง
อืม
เนี่ยเราได้มา
เส้นทางนี้รู้สึกจะเป็นเส้นทางเดินทัพของ กองทัพของพระเจ้าตากใช่ไหมครับท่านประธานครับ
พื้นที่ธนบุรีเนี่ย
ครับ
จะเป็นเมืองหลวงของพระเจ้าตากสิน
ใช่ครับครับ
แล้วคลองต่างๆเนี่ย ท่านจะเป็นนักรบทางน้ำ
ครับ
คลองต่างๆจึงเป็นเส้นทางการ เดินทางของท่าน
ครับ
ในยุคโบราณซึ่งใช้ทางน้ำเป็นการคมนาคม
ครับ
ก็เป็นเส้นทางเดินของพระเจ้าตากสิน
ครับ
เนี่ยท่านศาสตราจารย์มองไปทางนี้เนี่ยข้างหน้า
ครับครับ
เห็นไหม
ครับ
นี่ถนนนู่นเรามันจะตรงกลับมา
โอ้ใช่ครับใช่ครับครับ
มันจะลิ้วมาเลย
ครับ แล้วเราก็จะทำถนนต่อมาถึงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เราถมหมดอยู่แล้ว
ครับครับ
พื้นที่ ในด้านนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็น อาคารอีกได้หลายอาคาร
ครับใช่ครับใช่ครับ
หรืออาจจะเป็นสนามซ้อมฟุตบอลขนาดเล็กก็ยังได้
ครับครับ
เสียเล็กจาก ตรงแนวเนี่ย ไปนี่มันได้ถึง100 เมตรไหม
ได้ครับได้
ถ้าได้มันก็ได้สนามหลวงหนึ่ง
อืมก็ได้สนามอืมครับ
สนามซ้อมเลยนะ ได้ได้ครับ
ครับ ครับครับ
นี่ก็คือคลองบางพรมเนี่ย
คลองบางพรมเหรอครับอ๋อครับ
นี่คลองบางพรม
ครับ
ท่านไปดูได้ไหมเนี่ยคลองบางพรม
ครับ คลองบางพรม น้ำใสนะครับนี่ยังมองเห็นปลาอยู่เลยครับ ท่านประธานกรุณาขับรถพามาเยี่ยมชม บริเวณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าจะยิ่งใหญ่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในบรรดามหาวิทยาลัยเอกชนด้วยกัน ในอนาคต มันออกครับคลองบางพรม ก็คงทะลุไปถึงพุทธมณฑล3แล้วนะครับ ทั้งหมดทางซ้ายมือก็เป็น เนื้อที่ซึ่งท่าน ประธานชันชัยชัยรุ่งเรืองได้ซื้อ ไว้เรียบร้อยเป็นส่วนขยาย ของภูมิทัศน์ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ พระสุริยันท่านก็ ส่องสว่างเป็นพิเศษที่บริเวณนี้ รถคันนี้มันกำลังดีนะท่านประธานนะ
ครับ รถไฟฟ้า
ครับ ขวามือเป็นโรงเรียนสตรีวิทยา2ใช่ไหมครับทางหลังคาแสง
ใช่ใช่ครับ
ครับ
หลังคาแดง
ครับหลังคาแดงครับ
ตัวเล็ก
ได้ครับท่าน ทะแยงนะครับ
อืม
มุมทะแยงได้ครับ
ก็ไปตามรูปที่ดินนี่นะ
เราเนี่ยมันสักโครงการสักปีหนึ่งได้ไหมครับ
ก่อสร้างใช้เวลา 14 เดือน
ครับ
เอเคเดียมผมใช้ 11 เดือน
ครับ
นี่ผม วางแผนกับทางสถาปนิกวิศวกรแล้วเนี่ย
ครับ
14 เดือน
ทั้งแต่ต้องภายในอีกต่างหาก
ครับภายในเสร็จเสร็จเลย
ครับ
14 เดือน
อ๋อครับครับ
ถึงสุดคลองเลยใช่ไหมครับ
เออ มันน่าจะได้นะ
ได้สนามหนึ่งได้
ใกล้เคียงครับใช่
เดี๋ยวเลิกจากงานมาที่การมาเห็นก็
เดี๋ยวเก็บกวาดเดินดินด้วย
ลงได้ ไม่มีอะไรแล้ว
โรงพยาบาลที่ท่านประธานพูดอยู่ตรงไหนครับ
นู่นครับพี่
อ๋อครับครับ
มันจะเข้าถนนทางนู้น
อ๋อครับครับ โรงพยาบาลแล้วรู้สึกจะเหมือนกับจะมีโรงแรมไหมครับเคย
โรงแรมทางนี้
อ๋อครับครับ
คนละด้านกัน
ครับครับ
คือคนป่วยเนี่ยอย่าใกล้โรงเรียน
ครับ
อย่าใกล้โรงแรม ป่วยมันต้องไปอยู่ไกลกับเพื่อน
ครับอ๋อครับ
โรงพยาบาล
ครับใช่
เราก็จะมีโรงเรียนโรงแรม
ครับ ฮะ
โรงพยาบาล
ครับ
โรงกีฬา
ครับ
ก็คือครบวงจร
ใช่ครับท่านประธานในสีนี้ดีมากเลย
ครับ
เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นสี
อันนี้เป็นสีวิชาการ
วิชาการครับใช่ครับ
เหมือนกับ มหาลัยในประเทศยุโรป
ครับ
แต่ผมมาสีเดียวกันหมด
แล้วดีแล้วสวยมากเลยครับเนี่ย มันอยู่ในท่ามกลางความเขียวอะ
มีที่นั่งมันให้มันเหมือนอุทยาน
ฮะ ครับ
นี่ตรงนี้ผมจะสร้างโรงแรม
อ๋อข้างหน้านี่เหรอครับ
เนี่ย
ครับ ขึ้นพร้อมกันไหมครับโครงการเนี่ย
ขึ้นพร้อมกันครับ
ครับ
5โครงการพร้อมกันเลย
ครับ เรียกว่า3 ปีถัดจากนี้ไปนี่ภาพเปลี่ยนละมหาวิทยาลัย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ครับ
ผมสร้างทุกวันอยู่แล้วเรื่องการสร้าง
ครับครับครับ
ท่านก็จะเห็นว่าเนี่ย
ครับ เรารู้สึกเราถมสูงขึ้นมากเลยนะเนี่ยใช่ไหมครับ
ถมไม่รองว่า
สัก
ถ้าน้ำมาท่วมอีกมันจะมีตัวนี้ไว้รองรับว่าเอารถไปจอดได้บ้าง
ครับ อ๋อครับครับครับ
ผมทำถมสูงกว่าเดิม เมตร
ครับ
30
เมตร30ครับ
ครับ สวัสดีครับ ตึกไหน คณะบดีหรืออธิการบดี คณะ
คณะศิลปศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์
ทุกจุดก็จะมี
ครับ
ร่มไม้
ครับ ไอ้ที่ cover way นี่ดีมากเลย นักศึกษาก็จะเดินผ่านไปผ่านมาไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝน อาคารนี้พยาบาลใช่ไหมครับอันนี้
ครับพยาบาล พยาบาลศาสตร์ แบบนี้ลูกแบบนี้ลูก
เข้ามหาวิทยาลัยเป็นสะพานจำลอง สะพานพระพุทธยอดฟ้า
สะพานพุทธ
สะพานพุทธ
ฝั่งกรุงเทพมาฝั่งธนบุรี
ครับ ลานอเนกประสงค์ลานจัดกิจกรรมได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ยครับ
ครับ
เป็นบ่อน้ำพุครับ จริงๆตรงนี้ก็คือเป็นแกน วางรูปโลกซึ่งตอนนี้ก็ยกลงมา เพื่อปรับปรุง ซ่อมแซม อันนี้ก็เหมาะสำหรับทำกิจกรรม ลอยกระทงกิจกรรมประจำปี สงกรานต์ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ ส่วนนี้น้ำลึกไหมครับน้ำลึกสัก
น้ำก็จะลึกประมาณ1.50 เมตรประมาณนั้น
ครับ
ฮัลโหล ครับพี่ เอ๊ะผมนึกว่าหนุ่มที่ไหนท่านสอทวีปนี่เอง
ครับ
นะสอทวีป
เดี๋ยว
ครับ
นี่เอง
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านไม่ไปงานแต่งงานของลูกสาวดรวิจิตราเหรอครับ
ผมให้อธิการไป
อ๋อ
ผมไปงานอีกงานหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อครับ
แบ่งงานกันพี่
ใช่ มีเก้าอี้หินวางเป็นระยะระยะให้นักศึกษาได้นั่งพักผ่อน นี่ก็เป็นโรงอาหารโรงยิม ท่านอาจารย์ต้นว่าชมพูต้นนั้นน่ะ มีความสำคัญต่อพุทธศาสนามากนะครับ ต้นที่เห็นข้างหน้านะฮะ
ครับ
เป็นต้นไม้ที่เจ้าชายสิทธัตถะท่านมานั่งสมาธิเมื่อท่านอายุ5 ขวบ แล้วเข้าสู่ปฐมฌาน แล้วก็วันที่ท่านตรัสรู้ท่านก็นึกถึงจุดนี้ทำให้ท่านดิ่งขึ้นสู่ข้างบน
นี่คลองนี่ผมขุดนะพี่
อ๋อเหรอครับเราขุดเองเหรอครับ
ครับ คือถ้ามีน้ำมีสิ่งที่มีชีวิต
ครับฮะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นคลองธรรมชาติ โอ้ดีมากเลยฮะ จริงๆแล้วเราเริ่มพัฒนาที่ตรงนี้จริงๆกี่ปีท่านประธานนะทั้งหมดฮะ
ผมทำ8 ปีพี่
8 ปีนะครับ
ครับ
ก็คือเริ่มแต่ปี47เลยใช่ไหมครับ
ปี47
เป็น indoor stadium ซึ่งนักศึกษาใช้แข่งขันกีฬากัน สวัสดีลูก